ตะเพียนทองห้าตัวร้อยนะครับ ราคาไม่สูงนะตะเพียนตกตัวละ20 บาท วันนี้พี่โรจน์ปลาแม่น้ำ มีปลามังกรมัดถุงเป็นปลาอะไรบ้าง RTG Highback MG ผมมีทองมาเลมาด้วยมีออสเตรเลีย แล้วก็ Highback ไม่มีใบ เดี๋ยวผมสอบถามราคาปลามัดถุงอาทิตย์นี้ร้านพี่โรจน์ปลาแม่น้ำให้นะครับ สำหรับเฉพาะปลามังกรนะ พี่ครับ รบกวนขอราคาปลามังกรอาทิตย์นี้หน่อย
มังกรอะไรครับพี่
ขอทุกสายพันธุ์เลยแหละ <laughs> มี RTG เท่าไหร่
RTG มีแฟนเช่มีใบ2,000ไทยแบท
มีชิปมีใบพร้อมเลย 2,000 บาทไซส์4
ใช่แบบนี้
นิ้วไหมพี่
ไซส์ประมาณ4 นิ้วขึ้น5 นิ้วอ่ะ
4 นิ้วขึ้น5 นิ้ว อ๋อ
แล้วก็ไฮแบท2,000เหมือนกันมีแฟนเช่มีใบ
Highback ก็ 2,000 เหมือนกันมีชิปมีใบครบ
ครับผมแล้วก็อันนี้ฟันนี่ไม่มีแฟนเช่1,800
Highback 1,800ไม่ฝังชิปต่างกัน200
ครับผมแล้วก็ออสเตรเลียตัวละ750
ออสเตรเลีย750
ครับผมแล้วก็ทองมาแล2,700มีแฟนเช่มีใบ
มาเล2,700มีชิปมีใบพร้อม โอ้มาเลถูกลงเยอะเลย
เยอะมากกว่า 4,000 5,000
ถูกลงเยอะมากเลยเมื่อก่อน 4-5 พันเดี๋ยวนี้เหลือ 2,700แล้ว ตากี่นิ้วครับออสเตรเลียเอ้ย
โอ้ประมา
มาเลทองมาเล
ณ6 นิ้วขึ้นอ่ะ
6 นิ้วขึ้นไป
แต่6 นิ้วขึ้น
ขอบคุณมากเลยครับ กระโห้ไทย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะต้องเอาขอนไม้ปิดไว้ข้างบนนะ มันกระโดดแน่เลย วันนี้ด้านในร้านพี่โรจน์มี เต่าหมูบิน ปลาหงเทพาเลดเทล สวายเผือก ซักเกอร์เผือก มังกรเงินน้อย ไม่มีราคานะฮะมังกรเงินน้อย ส่วนมังกรเงินไซส์นี้ ก็ไม่มีราคาเช่นกันนะไซส์ประมาณ5 นิ้วนะฮะ ด้านนี้ช่อน พัชรา red dot กั้งพม่า โอ้ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ตู้นี้น่าจะกินปลาเหยื่อดุเหมือนกันนะกินเยอะเลยล่ะ อ๋อข้างล่างไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะครับ ข้างล่างโดยประมาณนะ5 นิ้วนะ5 นิ้ว6 นิ้วนะครับ แต่ส่วนข้างบนนี้น่าจะ 7-8 นิ้วเลยนะครับ โอ้เผลอๆเข้า9 นิ้วนะเนี่ย กระพงแดงอ๋อ หมูลายเมฆ หมูดหางแดง ไม่เห็นน่ะหมูดหางแดง เห็นแต่หมูลายเมฆนะฮะ แก้มช้ำพม่า ช่อนงูเห่าไทย ช่อนงูเห่าพม่า250 บาท อ๋ออันนี้ตระกูลปลาซิวน้อยเนาะ ซิวหนู10 บาท ซิวเพชรน้อยซิวข้าวสาร ปลาแม่น้ำมีให้เลือกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะร้านพี่โรจน์ มีคอมเมนต์ถามราคาปลานกแก้วนะครับ หน้าร้านหน้าตู้เลยนะของร้านพี่โรจน์เนี่ยขายนกแก้วหางตัวละ100 บาทนะครับ ราคาขายหน้าตู้นะมีให้เลือกเยอะเลยแหละ สีสดดีด้วยนะ แต่ถ้าส่วนเป็นด้านล่างจะเป็นปลานกแก้วหางเอ้ยนกแก้วเลิฟพูดผิดนกแก้วเลิฟก็คือว่าไม่มีหางนะครับเป็นรูปหัวใจนะตัวละ120รถมาหลบรถกับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ชม นี่นะฮะราคาหน้าตู้ของร้านพี่โรจน์ปลาแม่น้ำนะครับตลาดจตุจักรนะครับ120กับ100นะหางและเลิฟ